โอ้บอกเลยครับว่าสนุกมากครั้งแรกกับการใส่ชุด swimwear นะครับผมบอกเลยว่าแฟชั่นโชว์วันนี้คือสนุกมาก และเวลาเหมือนผ่านไปไวมากๆครับผมและคือทุกคนนี้แบบจัดเต็มจริงๆ ผมเชื่อว่าโชว์สนุกมากสามารถไปย้อนดูได้นะครับผมทางเพจ Facebook MIThailand ครับผม
หลังจากนี้จะมีอะไรต่อครับมาไป
ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะมีกิจกรรมห้องดำนะครับผมของทางกอง ซึ่งทุกคนก็จะได้ไปสัมภาษณ์นะครับผมและหลังจากนั้นก็แน่นอนรอบ prelim และก็รอบ final ครับผมผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ารอบนะตอนนี้นะครับผมก็ต้องรอและจัดเต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับสองรอบผมเองก็ เดี๋ยวกลับไปฟิตหุ่นเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมส่วนคำถามคำตอบนี่คือผมเตรียมมาค่อนข้างดีแล้วนะตอนนี้ก็หวังว่าจะเป็นไปด้วยดีครับผมก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในรอบ prelim และ final ครับผม
ฝากอ้อนแฟนคลับหน่อยจะติดตามคุณคิมได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมก็สามารถติดตามผมได้นะครับผมทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับผม @kimgoodburn KIMGOODBURN ก็ใครติดตามก็สามารถมาชมนะครับผมวันที่ 3 กันยายนรอบ final ได้นะครับผมตอนนี้บัตรขายแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมตอนนี้ยังเหลือที่นั่งอยู่ไม่เยอะนะครับผมก็รีบๆจับจองกันนะครับผมก่อนที่จะหมดเนาะอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆ เพราะปีนี้คือแสงสีเสียงเวทีโชว์ของเราคือเราจัดเต็มจริง ๆ อยากให้ทุกคนแบบได้ experience ที่แบบตระการตาจริง ๆ ก็เลยอยากชวนทุกคนมาชมนะครับวันที่ 3 กันยายนห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันครับ